ต้นไม้นะครับรอบๆพื้นที่บ่อเนี่ยทุกต้นนะครับที่ยังยืนต้นอยู่เรายังออกแบบอนุรักษ์นะครับ สังเกตได้ว่าจะมีต้นไม้อยู่ที่ประมาณสัก 4-5 ต้นเนี่ยเราออกแบบโมเดล freeform นะครับเพื่อจะโค้งเว้าอนุรักษ์ต้นไม้เพื่อเป็นร่มเงานะครับเป็นแลนด์มาร์คของพื้นที่ไว้นะครับ สังเกตว่าจากแบบเราขูดคดเคี้ยวโค้งเว้าแปลกๆหน่อย แต่ถือว่าเป็นโมเดลที่รักษาต้นไม้นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เช่นเคยวันนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวส่งมอบงานขุดนะครับ บ้านสวนแปลงเกษตรต่อยอดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร หรือว่าคาเฟ่ได้นะครับพิกัดตรงนี้นะครับอยู่ที่ตำบลหายโศกอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ กับเนื้อที่2ไร่2งานนะครับ พื้นที่ตรงนี้แต่ดั้งแต่เดิมเนี่ยเจ้าของที่มีพื้นที่โคกอยู่แล้วประมาณสัก2งานนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพื้นที่นาข้าวโดยเฉลี่ยประมาณ2ไร่นะครับ ลูกค้าต้องการที่จะ ออกแบบพื้นที่เพื่อจะสามารถต่อยอดเป็นคาเฟ่แหล่งท่องเที่ยว หรือว่าที่พักอาศัยบ้านสวนได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ต้นทุนของพื้นที่นะครับ หลักๆก็คือจะติดถนนหลักนะครับ สามารถที่จะต่อยอดเป็นธุรกิจคาเฟ่ร้านอาหารได้นะครับ เราจึงออกแบบพื้นที่นะครับ ให้มีบ่อน้ำโมเดลทรง freeform คดเคี้ยวนะครับสวยๆเลยนะครับ โดยเฉลี่ยพื้นที่บ่อน้ำเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ1งานกว่าๆนะครับ เราขุดกันที่2ชั้นนะครับ มีที่แคบ ที่ลึกที่อ้วนที่ผอมนะครับ มีตะพักที่ใหญ่ประมาณสัก2เมตรนะครับ นำดินที่ขุดจากบ่อน้ำเนี่ยนะครับ เราขึ้นมาถมที่ยกระดับพื้นที่ให้สูงรอบพื้นที่แปลงโดยประมาณ1เมตรนะครับ ดินที่เราขุดเนี่ยก็จะ ขุดถมในพื้นที่ดินเราจะไม่ได้เอาออกไปไหนนะครับ ในส่วนของขอบพื้นที่นี่เลยนะครับ เราจะแบ่งเป็น step ออกมา step โซนนี้ลูกค้าต้องการที่จะเป็นที่นั่ง camping หรือว่าสามารถที่จะนั่งจิบกาแฟ ชิลๆได้เราทำเป็นพื้นที่ลานกว้างๆประมาณ4เมตร5เมตรนะครับ รอบพื้นที่บ่อน้ำเนี่ยนะครับ เป็นลานกิจกรรม ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางไอเดียได้เหมือนกันต้นไม้นะครับ รอบๆพื้นที่บ่อเนี่ยทุกต้นนะครับที่ยังยืนต้นอยู่เรายังออกแบบอนุรักษ์นะครับ สังเกตได้ว่าจะมีต้นไม้อยู่ที่ประมาณสัก 4-5 ต้นเนี่ยเราออกแบบโมเดล freeform นะครับ เพื่อจะโค้งเว้าอนุรักษ์ต้นไม้เพื่อเป็นร่มเงานะครับ เป็นแลนด์มาร์คของพื้นที่ไว้นะครับ สังเกตว่าจากแบบเราขูดคดเคี้ยวโค้งเว้าแปลกๆหน่อย แต่ถือว่าเป็นโมเดลที่รักษาต้นไม้นะครับ นี่เลยก็จะมีต้นหว้านะครับ ต้นมะม่วงต้น พูนซับหรือว่าต้นจบกนะครับ แล้วก็จะมีต้นสักนี่ถือว่าเป็นต้นที่ดีนะครับ เป็นไม้ป่าไม้เศรษฐกิจนะครับ มาดูมุมนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดที่อ้วนที่สุดของบ่อน้ำนะครับ เราก็จะ ขุดเป็นชั้นเป็นเบิร์มแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ลึกที่สุดของพื้นที่หรือว่าเป็นจุดที่กว้างนะครับ พื้นที่บ่อกว้างๆเนี่ยเราสามารถที่จะขุดลึกได้แล้วก็นำดินขึ้นมาถมที่ยกระดับแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของชั้นดินเนี่ย ชั้นแรกเนี่ยประมาณสัก 50 เซนไม่เกิน 50 เซนเนี่ยประมาณคืบกว่าๆเนี่ยจะเป็นชั้นดินทรายนะครับ ข้างล่างมาก็จะเป็นดินเหนียวชั้นที่ 4 เมตรเนี่ยประมาณ 4 เมตรเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นชั้นหินดินดานหรือว่าชั้นดินหินผุนะครับ ตัวนี้จะเป็นชั้นอุ้มน้ำนะครับ ชั้นดินอุ้มน้ำแต่พื้นที่ตรงนี้เวลาเราขุดเสร็จเนี่ยไม่เจอตาน้ำนะ แต่ลูกค้าเนี่ยเจาะบาดาลแล้วนะครับ ก็น้ำเนี่ยดีสามารถที่จะเติมแล้วก็เก็บน้ำอยู่เลยนะครับ ข้อดีของดินตรงนี้คือเก็บน้ำอยู่นะ ถึงจะขุดแล้วไม่เจอตาน้ำแต่พื้นที่ก็ยังเก็บน้ำอยู่นะครับ มีหลายท่านถามว่าเอ๊ะทำไมขุดแล้วไม่เจอตาน้ำนะครับ พื้นที่ของเราขุดแล้วเจอตาน้ำไหม ผมต้องบอกว่าพื้นที่แต่ละที่บริบทของพื้นที่ชั้นดินแต่ละที่ตาน้ำแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ บางที่ขุด 3 เมตร 2 เมตร เจอตาน้ำบางพื้นที่ขุดเป็น10 เมตรเลยไม่เจอตาน้ำก็มี แต่ปัจจัยสำคัญก็คือถ้าเรามีน้ำบาดาล ถ้าเป็นดินอุ้มน้ำเนี่ยเราสามารถที่จะสูบน้ำบาดาล ใช้พลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์สามารถเติมลงบ่อน้ำได้นะครับ ตัวนั้นไม่ใช่ปัญหาแน่นอน ถ้า เราขุดไม่เจอตาน้ำขอแค่เป็นดินอุ้มน้ำก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ครับผมก็เดี๋ยวพามาชมระบบน้ำหรือว่าการต่อท่อ PVC ของเรานะครับ ตรงนี้เราจะไม่ได้ขุดคลองเชื่อมหรือลิงก์หากันทั้ง 2 บ่อนะครับ เพราะว่าเราเน้นในเรื่องของการทำประโยชน์นะครับ ก็คือการสามารถที่จะเดินข้ามนะครับ อีกฝั่งนี้มาสู่ฝั่งนี้โดยการเดินทำกิจกรรมได้รอบๆบ่อน้ำนะครับ เราจึงใช้วิธีการต่อท่อ PVC แบบนี้นะครับ ท่อ PVC เราจะใช้อยู่ที่ประมาณ 6 นิ้วนะครับ ถือว่าเป็นท่อที่ใหญ่สามารถที่จะลำเลียงน้ำหรือว่ากระจายน้ำได้ดีนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นคลองไส้ไก่แล้วก็เป็นบ่อน้ำฟรีฟอร์มที่เราขุดเพื่อจะรักษาต้นไม้นะครับ ตรงนี้จะเป็นต้นมะม่วงนะครับ แล้วก็ต้นพูนซับนะครับ นี่เลยดีไซน์ที่เราขุดขึ้นมาก็คือเป็นโมเดลที่รักษาต้นไม้นะครับ เป็นคลองไส้ไก่บวกกับหลุมขนมครกไปในตัว ถือว่าเป็นโมเดลสวยๆเลยนะครับ ในส่วนของพื้นที่ที่ลูกค้าถม อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของพื้นที่ข้างหน้านะครับ ตัวนี้เป็นต้นทุนของพื้นที่นะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยได้ซื้อดินมาถมโดยประมาณสัก เป็นปีแล้วนะครับ ตรงนี้พื้นที่ประมาณ 2 งานกว่าๆก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ มีดินที่สูงอยู่แล้วเราเลยตกแต่งคันดินนะครับ ยกระดับดินให้สวยงามนะครับ ที่โคกพักอาศัยก็จะเป็นจุดที่สูงที่สุดนะครับ ที่จัดกิจกรรมก็จะเป็นจุดที่สง่าที่สุดนะครับ ส่วนที่ต่ำลงมาก็จะเป็นจุดที่ ขอบบ่อน้ำนะครับ เป็นคันดินของบ่อน้ำอันนี้ก็คือเป็นดีไซน์โมเดลงานดินนะครับ เพื่อให้สามารถที่จะใช้ประโยชน์พื้นที่ได้ดีที่สุดนะครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับโมเดลบ้านสวนแปลงเกษตรตรงนี้นะครับ อยู่ที่ตำบลหายโศกอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์พื้นที่2ไร่2งานนะครับ ใช้งบประมาณตรงนี้ไม่ถึงแสนนะครับ ประมาณ 80,000 บาทเนาะก็คือแปลงตรงนี้ต้นทุนหลักๆ ก็คือจะมีโคกอยู่แล้วประมาณ2งานนะครับ ที่เหลือเราขุดดินจากบ่อน้ำนะครับ บ่อขนาดใหญ่เนี่ยขึ้นมาถมปรับถมในพื้นที่นะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณไม่เกิน1สัปดาห์ ก็ถือว่าเป็นงานที่จบออกมาเรียบร้อยลูกค้า happy ถูกใจนะครับ สามารถที่จะ เก็บเป็นแนวทางไอเดียในการขุดออกแบบบ้านสวนแปลงเกษตรนะครับ ของพี่ๆที่สนใจอยู่ได้นะครับ หรือสามารถที่จะ inbox สอบถามพูดคุยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจงานขุด โทรมาทางเบอร์โทรศัพท์หรือว่า QR Code Line หรือทางเพจ YouTube TikTok ปรีชาเจริญทรัพย์ได้เลยนะครับ ทางเรายินดีให้คำปรึกษานะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ